สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะลัคนาราศีพฤษภนะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ทำนายดวง สิบสอง ราศีนะตอนนี้ถึงลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ ในเรื่องของความรักจะแยกไปอีกหนึ่ง คลิปนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเยอะเนาะ มันจะยาวไปก็จะมาตัดแค่การงานการเงินนะแล้วก็โชคลาภนะคะของเดือนพฤษภาคมนะคะเดือนเกิดของคุณเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพื้นดวงคุณเป็นยังไงในตอนนี้นะคะ ใบแรกมาอือหืออืม King of Cup มาเลยค่ะนะโอ้โห มาเลยค่ะพ่อไม้แม่ไม้ สาย สายเยียวยา <laughs> สายสายเยียวยานะคะเป็นคนเจ้าเสน่ห์เป็นคนน่ารักอ่อนโยนเป็นคน nice นะ นะเป็นคนน่ารักมากนะคะพูดจาดีนะ หน้าตาดีด้วยสินะคะนะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตอนนี้นะคะคุณเป็นคนธาตุดินเนาะแต่ตัวตนของคุณตอนนี้ขึ้นมาเหมือนคนธาตุน้ำนะ อ่าตอนนี้นะคะ The Sun มาค่ะพอแค่นี้ดีไหม ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาแล้วอ่ะเนาะ The Sun มาแล้วค่ะนะประสบผลสำเร็จค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะโชคลาภก็มีนะแสงสว่างปลายอุโมงค์มาแล้วนะ The Sun มาค่ะนะคนราศีพฤษภ มาแต่วันเลยมาแต่หัววันเลยนะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะนะ อ่า สองดาบมีเรื่องให้คุณตัดสินใจนะนะอาจจะเป็นเรื่องของสองคนสองทาง สองงานนะมีช้อยมาให้คุณเลือกนะคะมีได้ตัดสินใจแน่ๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะอ่า The Magician คุณทำได้ค่ะเนาะ ตอนนี้เชื่อลางสังหรณ์ตัวเองคุณเซนส์มามากเลยตอนนี้นะคะเซนส์ดีมากๆนะคะสำหรับคนราศีพฤษภนะ การติดต่อสื่อสารดีเยี่ยมนะคะนะเราสามารถบริหารจัดการได้หมดนะคะ The Magician นะคะ เป็นคนเกิดวันพุธได้นะที่เข้ามาสนับสนุนคุณในช่วงนี้นะคะนะ Page of Wands อาจจะมีการเดินทางในช่วงนี้นะคะมี ความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานมีแรงบันดาลใจมีพรสวรรค์นะคะ มีความคิดอยากริเริ่มอะไรที่เป็นงานใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะได้เดินทางด้วยสินะในช่วงนี้นะคะคนราศีพฤษภนะคะ อ่า The Strength เป็นใบที่เข้ามาในตำแหน่งอนาคตนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาและคุณแก้ไขไม่ได้เนี่ยคุณทำได้นะตอนนี้นะคะ คุณสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะ The Strength นะคะ ลัคนาราศีสิงห์เรื่องง่ายเรื่องยากก็จะเป็นเรื่องง่ายไปแล้วนะคะสำหรับคุณนะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวค่ะราศีพฤษภนะหน้าไพ่สวยๆพลังงานดีมากๆนะคะ นะเรามาดูต่อนะคะ แล้วพลังงานดีอย่างนี้มีปัญหาบ้างไหมเนี่ย การงานเริ่มต้นใหม่ดีแก้ปัญหาได้หมดนะคะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามา มีประสบผลสำเร็จรออยู่นะคะยืนรออยู่เลยนะคะ อ่า เรื่องปัญหาก็คือการดูแลการเอาใจใส่ของคู่คนเก่าๆนะคะอันเนี้ยอาจจะเป็นรักต่างวัยที่ตอนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะนะในความคิดของคุณก็คืออาจจะได้พบได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าแฟนเก่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันตกในตำแหน่งปัญหาอาจจะไม่เข้าใจกันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นกงล้อแห่งโชคชะตากำหนดขึ้นนะคะเป็นพรหมลิขิตที่กำหนดให้คุณเข้ามาเจอกันพบกันนะคะ The View มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อนเก่าคนเก่าหรือว่า กิ๊กเก่าอะไรก็ตามที่เป็นคนเก่าๆเข้ามาหาช่วงนี้จะนำโชคมาให้คุณนะคะนะเรื่องโชคลาภนะคุณจะได้พบได้เจอในเรื่องของเพื่อนเก่าๆแล้วก็มีโชคมีลาภมาให้ด้วยนะคะ คุณราศีพฤษภนะ นะ ความคิดของคุณคือนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ มาเลยโอกาสก็มานะคะโอกาสใหม่ๆก็มานะถ้าเป็นคนโสดนะคุณจะมีคนรักคนใหม่เข้ามานะมีคนใหม่เข้ามาหานะคะนะ เป็นเรื่องอะไรที่ใหม่ๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ Ace of Cup เนาะโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณแล้วนะคะอืมดีมากๆเลยนะคะราศีพฤษภ พลังงานดีนะดีมากๆนะ อ่า ใบปิดจบเป็น King of Pentacles ความรวยก็มาค่ะการเงินมาเต็มนะโชคลาภมาการเงินมาได้รับเงินก้อนใหญ่นะปิดจบได้สวยมากมีสายเปย์เข้ามาหาคุณด้วยนะ ผู้ชายมาจ่ายเงินคุณแล้วค่ะ <laughs> โอเคดีมากๆนะคะ พื้นพื้นดวงของราศีพฤษภดีมากๆนะคะ ใต้สำรับยังเป็นหกไม้เท้าการงานของคุณจะประสบผลสำเร็จดีมากๆอะไรที่คุณรอมาเนิ่นนานมาอย่าง ช้ามาแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะนานมาแล้วนะคุณจะประสบผลสำเร็จนะคะความสำเร็จยืนรอภายใต้สำรับนะคะ นะยืนรอ The Sun ก็ขึ้นหกไม้เท้าก็ขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ยกให้ยืนหนึ่งเลยค่ะราศีพฤษภในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภนะคะ การเงินดีการงานดีโชคลาภมีนะคะ ได้รับเงินก้อนแล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานด้วยคุณสามารถบริหารจัดการได้หมด เพื่อนเก่าๆจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะโอ้โห ดูแค่นี้มั้งไม่ต้องถามต่อได้เลยเนี่ยนะคะ โชคลาภก็มาอะไรก็มาหมดแล้วนะคะเอาขอดีเทลสักสามแถวนะคะว่าคุณจะได้เจออะไรไหมในช่วงนี้นะ อ่า เนี่ย เจ็ดเหรียญคุ้มค่ากับการรอคอยค่ะนะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ในการในเรื่องเงินนะคะ Queen of Wands คุณเป็นคนทำงานเก่ง ในเรื่องของงานคุณจะประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ ทั้งงานและเงินนะคะ คุณค่อนข้างจะหวงแหนนะพื้นที่ส่วนตัว ขอให้รักษาไว้ดีๆ ตอนนี้คุณกอดเก็บ ในความเป็นตัวของตัวเอง ค่อนข้างจะรักตัวเองมากนะ นะ Ace of Wands เนี่ย ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆด้วย การงานการเงินดีเยี่ยมเลยค่ะ เนาะ โอ้ยไม่ต้องเปิดต่อแล้วค่ะ แบบนี้เนาะ มันดีมากๆนะคะ <laughs> มันดีมากๆเลยนะคะ ทั้งการงานการเงินนะ โชคลาภมาหมดเลยนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เนาะ เนี่ย ใต้สำรับอันนี้ก็ยังเป็นสามเหรียญนะคะ ทีมเวิร์กก็ดีมากๆนะคะ ทีมเวิร์กก็ดีมากๆนะ มีคนอุปการะช่วยเหลือนะคะ สามเหรียญก็มานะ นะ มีคน support ด้วยนะคะ King of Wands นะ มาเป็นคู่เลยทั้ง King ทั้ง Queen นะคะ เรื่องของการงานนะ นะ ประสบผลสำเร็จมากๆเลยนะคะ นะ มีแผนงาน มีการขยายผลพื้นที่นะ มีแผนที่จะเดินต่อนะคะ นะ โอ้โห เรื่องการงานคุณเลิศมากนะคะ เลิศค่ะ เนาะ จะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะ นะ ของเดือนพฤษภาค่อนข้างดีเลยทีเดียว อาจจะได้ข่าวดีอะไรแบบใหม่ๆก็ได้เนาะ อืม อืม Nine of Cup มีคน ช่วยเหลือ มีคน support นะ Nine of Cup นี่เป็นคนโรแมนติกพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เรื่องที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่พอสมควรนะคะ นะ แล้วก็เจ็บมาพอสมควรเลย แล้วจบแล้วด้วยนะคะ จบแล้วเนาะ จบทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณเคยเจ็บนะ จบหมดแล้วนะคะ ความวิตกกังวลนะ คุณจะได้พบสิ่งดีๆ มารอนะคะ นะ เนี่ย เป็นอะไรที่ดีๆ มากๆเลยนะคะ นะ เป็นอะไรที่ดี เป็นมีการ transform จบแล้วนะ จบทุกอย่างนะคะ จะได้เจอสิ่งที่ดีๆ Queen of Cup นะ เป็นคนที่ดีต่อใจ มีคน support เรื่องจิตใจด้วยนะคะ มาเรามาดูเรื่องว่า พระพิฆเนศให้พรอะไรคุณคะในช่วงนี้คนราศีพฤษภนะคะ จากที่เคยวิตกกังวลเคยเจ็บมาพอสมควรนะคะ มันจบหมดแล้วนะ คนราศีพฤษภนะคะ นะ Energetic Movement move เอาไอ้ที่พลังงานลบๆออกนะคะ move ออกให้หมดเลยนะ ไม่ต้องให้มันเหลืออยู่นะคะ Splendor นะคะ Splendor คุณจะได้พบความงดงามนะคะ ความงดงามไม่ว่าทั้งเรื่องอะไร การงานการเงิน โชคลาภมาหมดเลยนะคะ นะ ความงดงามที่คุณจะได้รับในต่อไปนี้นะ ทุกอย่างมัน จบหมดแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะ ให้คุณยอมรับในสิ่งนี้นะคะ acceptance นะคะ ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาแล้วนะคะ move เอา energy ที่เป็นลบๆออกให้หมดนะคะ แล้วคุณก็คอยรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ แต่นี้เรามาดูเคล็ดลับ ดวง นะของคุณในช่วงนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมของคนเดือนของคนราศีลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงนะ พันธนาการนะคะ จากที่คุณมีพันธนาการมาก่อนหน้านี้นะคะ เคล็ดลับให้ใช้เชือกสีแดงผูกข้อมือก่อนนอนจะฝันมีโชค นี่ ให้โชคมาแล้ว <laughs> พี่พันตาให้โชคมาแล้วนะคะ เรียนรู้ค่ะ ให้คุณมีการเรียนรู้เยอะๆนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถที่จะผ่านได้นะ เคล็ดลับคอร์สคอร์สเรียนที่คุณสนใจในช่วงนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคต คุณได้เปิดเรียนอะไรหรือเปล่า ถ้ามีการเรียนรู้ในช่วงนี้นะคะ มีการเปิดไปเรียนคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณจะใช้เป็น สิ่งที่นำทาง นะ เป็นแนวทางของคุณได้ในอนาคตนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ เคล็ดลับ ของดวงคุณบำเรอสุขค่ะคุณจะได้พบความสุขแล้วนะคะ ก็สอดคล้องกับไพ่ทาโร่มาตลอดเลยเนาะ คุณจะได้รับความสุขแล้วนะคะ เนาะ สุขภาพก็จะดีนะ สบมยหนะ สุขภาพดีนะคะ ชุดสีขาวจะทำให้คุณ เป็นดาวในเรื่องของการงานวันนี้นะคะ ใส่โทนสีขาวนะคะ นะ ขอให้โชคดีค่ะ คุณลัคนาราศีพฤษภ คุณเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะ นะ การงานการเงินโชคลาภมาหมดเลยนะ การเงินก็ได้รับก้อนโตด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ